สวัสดีครับมาพบลุงอ้วน789 Channel แล้วครับวันนี้ลุงอ้วนนำสาระเครื่องเสียงรถยนต์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเห็นแล้วครับวันนี้ลุงอ้วนจะพามาดูงานติดตั้งจอ Android นะในรถ Toyota Hilux Champ เป็นจอ Android ขนาด 9 นิ้ว นะพร้อมลำโพงบนคอนโซลและลำโพงที่ประตูนะเขาติดกันยังไงเดี๋ยวลุงอ้วนพาไปดูแล้วก็มีกล้องมองหลังด้วยครบชุดพร้อมใช้งานเลยวันนี้วิธีติดตั้งเขาทำยังไงติดตั้งออกมาแล้วสวยงามไหมเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวลุงอ้วนพาดูเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่จะติดวันนี้นะอันนี้เป็นจอ Android อันนี้เป็นกล้องมองหลังตัวสำคัญเลยคือกล้องมองหลังแล้วก็มีลำโพงหน้าเป็น4นิ้วแล้วก็ลำโพงที่ประตูอีกเป็น 6.5 นิ้วนะ อันนี้เป็นลำโพงหน้านะเป็นขนาด4นิ้ว แล้วก็จอ Android แล้วก็ตัวหน้ากากเสริมของ Android ส่วนกล้องมองหลังเนี่ยเราจะติดไว้ที่ ด้านท้ายของรถเดี๋ยวเรามาดูตำแหน่งที่จะใส่ลำโพง4นิ้ว คือด้านบน ส่วนลำโพงที่ถอดออกมานี่เรามาดูกันนี่ลำโพงขนาด3นิ้วครึ่ง ที่เขาให้มาพร้อมกับรถ อันนี้ลำโพงที่เราจะติดใหม่เป็นขนาด4นิ้วครึ่ง นะซึ่งจะลงตำแหน่งได้พอดี นะ ดูขนาดเราก็แล้วกันนะแล้วเป็นลำโพงสำหรับฟังข่าวฟังวิทยุ นะนี่ ติดตั้งเสร็จก็จะเป็นลักษณะนี้นะเป็นลำโพง4นิ้ว2ทาง มีกลางกับแหลมนะ ติดตั้งเสร็จก็ประกอบฝาลงไป เรียบร้อยสวยงาม นะ เดี๋ยวไปดูวิธีติดวิทยุนะจอ Android ขนาด9นิ้ว นะมันจะมีหน้ากากเสริม เป็นตัว ยึดใส่หน้ากากเดิมของเขา เดี๋ยวช่างเขากำลังประกอบสายอยู่นะชุดสายก็จะมี ปลั๊กตรงรุ่นนะเดี๋ยวมาดูปลั๊กกัน ปลั๊กของเขาก็จะเป็นปลั๊ก โตโยต้าตรงรุ่นเลย สามารถเสียบต่อกันได้เลยเนี่ยเห็นไหมเป็นปลั๊กตรงรุ่นเลย สามารถเสียบเชื่อมกันได้เลยนะ ส่วนของหน้าจอก็ขนาด9นิ้ว นะเขาจะใส่ได้พอดี ในตำแหน่งในล็อกของเขาในบล็อกของเขา นะ หลังจากประกอบสายเรียบร้อยก็ ประกอบจอเข้าไป นะไม่มีอะไรมากง่ายๆปลั๊กตรงรุ่นรุ่นนี้ ใส่ได้ขนาด9นิ้ว นะ หลังจากติดตั้งจอเสร็จเรียบร้อยก็ถึงขั้นตอนประกอบ นะก็ประกอบคืนให้ได้ตำแหน่ง จุดเดิม กิ๊บล็อกต่างๆก็ให้อยู่ให้ครบ นะ หลังจาก ติดตั้งเสร็จเดี๋ยวลุงอ้วนพาดูว่า มันสวยงามไหม วางตำแหน่งแล้วมัน มุมมองมันชัดเจนไหมนะเดี๋ยวลุงอ้วนถ่ายดูรอบๆเลยนะ ก็เรียบร้อยดีนะ ส่วนขอบจอด้านล่างเนี่ยเขาจะไปอยู่ตรงจุดคอนโซลพอดี เดี๋ยวเรามาดู วิธีติด ลำโพงประตูหน้า นะเราจะลงลำโพงขนาด 6.5 นิ้ว ที่แผงประตู มาดูวิธีถอดกัน วิธีถอดก็มีเทคนิคนิดหน่อยนะไม่มีอะไรมาก ก็ ดูตามลุงอ้วนเลย นะ เพราะว่าเขาจะมีน็อตซ่อนอยู่ภายในของเขาเนี่ย ทั้งหมด3ตัว นะถ้าไม่สังเกตก็อาจจะมองไม่เห็น นะก็จะมีน็อต หลังจากถอดแผงประตูเสร็จก็มีการบล็อกเหล็กเพิ่มนิดนึงนะเพราะว่า ช่องของเขาเนี่ยมันจะอยู่ตำแหน่งไม่ตรงเท่าที่ควรเราต้องบล็อก แล้วก็ ให้เป็นวงกลมขนาด 6.5 นิ้ว นะ ดูตามช่างเลย ต้องมีจิ๊กซอว์เป็นตัว บล็อกเหล็กตรงนี้ออกมา หลังจาก ทำบล็อกเหล็ก มาทำ spacer เสริม เพื่อให้มันแข็งแรง นะ ก็เรียบร้อยสวยงามทั้งประตูซ้ายประตูขวา แข็งแรง เป็นขนาด 6.5 นิ้ว แกนรวม นะตัวนี้เขาใส่แกนรวมส่วนด้านบนตรงนี้เป็นขนาด 4.5 นิ้ว ส่วนตำแหน่งกล้องมองหลังก็เดี๋ยวลุงอ้วนพามาดูว่าเขาติดยังไงนะติดอยู่บนเหนือป้ายทะเบียน นะก็ มี spacer รองนิดหน่อย ก็สวยงาม หลังจากนั้นเราก็มาลองตัววิทยุมาทดสอบความ สมบูรณ์ของการใช้งานว่ามันใช้งานได้ครบไหมนะกล้องมองหลังใช้ได้ไหมซ้ายขวาสลับไหมบนล่างเป็นยังไง แล้วมีการอัปเดตเครื่องไหม นะ พวกนี้เราต้องทำให้ครบสมบูรณ์เวลา เอาไปใช้งานจะได้ ไม่มีปัญหานะ โอเคเรียบร้อย ใครที่ชอบสาระเครื่องเสียงรถยนต์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันแบบนี้ก็ช่วยรบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ลุงอ้วนด้วยนะเวลาลุงอ้วนลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดโอกาสการติดตามโอเคขอบคุณมากครับ